พวกเธออยากมีใครลองวัฟเฟิลสูตรพิเศษของย่าบ้างจ๊ะ
What?
โอ้มาเลย เดี๋ยวย่าจะราดน้ำเชื่อมลงไปด้วย
คุณย่าทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้นน่ะ
จะรีบไปไหนกัน แพนเค้กมันอร่อยมากเลยนะ
อ๋อ เห็นด้วยค่ะ แต่น้ำลายไหลแล้ว อยากลองเร็วๆจังเลย
ใช่แล้ว ผมก็หิวเหมือนกันนะ โอ้ เกือบจะได้แล้วจ้า โอ้ ไม่รอคุณย่าแล้ว
Yes!
ฉันด้วย โอ้ อร่อยจังเลย
โอ้ ได้แล้ว แต่แพนเค้กไม่เหลือเลย พวกเธอล้อกันเล่นใช่ไหม งั้นได้เวลาของ challenge แล้ว โอ้ ไปกันเลย มาดูกันว่าใครจะได้ความเร็วแบบไหน
อ๋อ เอาแล้วไง หนูได้ช้างมันหอยทาก
ย่าได้เร็ว ผมได้ปานกลาง และเรากำลังจะได้กินบะหมี่พริงเกิลแสนอร่อย
ฉันอยากกินเร็วๆจัง แต่ขยับตัวเร็วกว่านี้ไม่ได้ โอ้ไม่
ฉันทำได้ โอ้ย่าไม่ต้องพูดเยอะดีกว่า ดูและเรียนรู้ไว้การกินอย่างรวดเร็ว ต้องคีบบะหมี่ขึ้นมาทั้งหมดในครั้งเดียว และจากนั้นก็กิน จากนั้นก็ล้างคอด้วยน้ำซุปแสนอร่อย ย่าฮะหนวดของย่าให้ลงมาด้วยฮะ โอ้ ยังมีบะหมี่ให้กินอีกด้วย โอ้ นั่นมันเสียงอะไรเนี่ย โอ้ ผมเห็นด้วย เธอกินช้ามากๆเลย เราต้องรอเธออีกนานแค่ไหนกันเนี่ย
โอ้กฎก็คือกฎอะฉันจะค่อยๆกินบะหมี่ทีละเส้น ดูสิ ฉันกำลังจะคีบมันเข้าปากแล้ว
โอ้ยน่าเบื่อจังเลยอะ นี่คุณย่าอย่าหลับ
โอ้ทำไมทุกคนถึงหลับล่ะ ตื่นสิ ได้เวลาของ challenge ต่อไปแล้ว
โอ้ ในที่สุด อยากรู้จังเลยว่าครั้งนี้พวกเราจะได้อะไร
หนูได้ความเร็วแบบปกติ
Okay.
ย่าไม่ชอบทำอะไรช้าๆเลย ส่วนฉันได้เร็วมาก แล้วเราจะได้กินอะไร
โอ้เย่พวกเราได้กินยมยิ้ม แต่มันประหลาดมาก แล้วรสชาติล่ะ อร่อยจัง
ย่ากำลังจะชิมมันเดี๋ยวนี้ ทำไมถึงช้าขนาดนั้นน่ะแค่หยิบมันขึ้นมาแล้วก็กิน โอ้อร่อยเกินบรรยาย โอ้ ฉันคิดว่าฉันกินอมยิ้มเพลินจนกลืนแมลงสาบเข้าไปด้วย เออน่าขยะแขยงออกไป โอ้ทำไมเธอถึงมองย่าแบบนั้น เพราะว่าตอนนี้มีแมลงสาบอยู่บนหัวคุณย่า โอ้อะไรนะ
ฮะใช่แล้วพวกเธอตลกมาก ในขณะเดียวกันฉันต้องการวิธีที่จะกินอมยิ้มอย่างรวดเร็ว จริงด้วย ฉันแค่ต้องทุบมันด้วยค้อน โอ้สุดยอดไปเลย bye bye แมลงสาบออกไปจากโต๊ะแล้วฉันจะกินอมยิ้มได้ แถมยังได้กินอย่างรวดเร็วด้วย อร่อยจัง
มันยังอยู่บนหัวย่าหรือเปล่า มาดูกันดีกว่าว่าครั้งนี้ได้อะไรกัน
ฉันได้เร็วที่สุด
และย่าได้ช้าอีกแล้วฉันโชคดีมาก ฉันได้กินอาหารเช้าซีเรียลแบบความเร็วแบบปกติ
โอ้คุณย่า แต่ช่างเถอะ ไม่มีใครหยุดฉันได้จากการขมบอาหารเช้าของฉันอย่างรวดเร็ว อ๋อแล้วทำไมต้องผสมกับนมก่อนล่ะเพราะยังไงทุกอย่างก็ผสมอยู่ในท้องอยู่ดี
โอ้นั่นเลอะเทอะมาก
แต่ฉันชอบนะ และก็ตามด้วยนม
โอ้มันเจ็บนะ
อ๋อคุณย่าขอโทษค่ะ โอ้ใช่ทุกคนรู้อะไรไหมมันอร่อยมากเลย
และตอนนี้ก็จะได้กินเหมือนกัน โอ้ว้าวคุณย่าทำให้ฝาบินช้าๆได้อีกด้วยอะ โอ้แถมยังตกลงในอาหารเช้าของฉัน โอ้แต่ว่ามันหยุดการกินซีเรียลไม่ได้หรอก โอ้ได้เวลากินแล้ว โอ้ใช่ โอ้ฉันกินหมดเกลี้ยงแล้ว คุณย่ายังไม่เริ่มสักที จิลเธอคิดเหมือนที่ฉันคิดใช่ไหม มากินกันเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่ละอายใจบ้างเลย พวกเธอไม่เหลือให้ย่าแม้แต่ชิ้นเดียว
เย้ฉันได้เร็วอีกแล้ว
ความเร็วของย่าปานกลาง โอ้ส่วนฉันได้ช้าแต่ยังไงฉันก็จะกิน โอ้ว้าวไอศครีม
ไม่ว่ายังไงเราก็สามารถมีความสุขกับไอศครีมได้ต่อให้ต้องกินเร็วก็ตาม โอ้ฉันคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติกับฉัน อ๋อเจ้า โอ้ยหนาวจังเลย
โอ้น่าสงสาร เราต้องวัดอุณหภูมิกันก่อน โอ้ย่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เราต้องวอร์มร่างกายของหลานด่วนจิ๋ว ผ้าอุ่นๆและถุงน้ำร้อนยังไม่พอ ต้องมีชาร้อนๆ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ แบบนี้สีดีขึ้นเยอะ
โอ้ยดีขึ้นแล้วค่ะคุณย่าขอบคุณมาก มันช่วยได้จริงๆค่ะ
แล้วใครจะช่วยฉันบ้างอะในตอนนี้มันละลายหมดแล้ว ดูสิ
เอาล่ะมาดูกัน วันนี้เป็นวันของฉันจริงๆ
โอ้ย่าก็อยากได้เร็วบ้าง ส่วนฉันได้ใช้อีกแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าเราจะกินอะไร โอ้ชีสเหม็นๆเนอะ มันกินยากมาก ยิ่งกินช้าๆยิ่งไปกันใหญ่อะ โอ้ใช่แล้ว ชีสดูแย่มาก ย่าไม่อยากลองเลย
โอ้หวังว่ารสชาติจะไม่ยากเหมือนกินนะ จริงด้วยฉันรู้วิธีกินมันให้แล้วที่สุด เราแค่ต้องทำก็คือละลายมัน
เธอกำลังทำอะไรเนี่ย
ฉันจะละลายชีส เรียบร้อย ฉันสามารถดื่มของเหม็นๆได้เร็วกว่าการกินแน่นอน
เออ ฉันไม่อยากเอามันเข้าปากเลย มันน่าขยะแขยง เออ น่าขยะแขยง เออแย่
ยิ่งกินเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดี โอ้ยังน่าขยะแขยงอีกดี พอแล้ว
โอ้เก่งมากจ้ะ ส่วนย่าคิดว่าย่าจะชิมแบบนักชิมชีสจริงๆ เราแค่ต้องตักมันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ ชิมด้วยอุปกรณ์พิเศษ โอ้ ไม่อยากกินจริงๆ โอ้ รู้อะไรไหมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เหมือนย่าจะชอบด้วยซ้ำ แต่ไม่ละ ย่าเปลี่ยนใจแล้ว ตอนนี้ย่าปวดท้องมาก ใช่ มันแย่มากเลย แต่ ฉันทำได้
ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวเราทำได้ ยูฮู เฮ้เธอกำลังทำอะไรนะ อย่าจิ้มนะอย่า
โอ้พอได้แล้ว ได้เวลาดูการ์ด
ฉันได้กินแบบช้าๆ
ความเร็วปานกลางเหมาะกับย่ามาก ฉันได้กินเร็วที่สุด และเมื่อเป็นเรื่องของไก่ KFC ฉันคือคนแรกเสมอ โอ้แถมไก่ยังมาพร้อมกับซอสมะเขือเทศด้วยโอ้ใช่แล้วตอนนี้ฉันราดซอสมะเขือเทศให้ทั่วขาไก่เลย จากนั้นก็จะกินไก่แสนอร่อย
Yes!
โอ้ใช่เขย่าเขย่าเขย่า ฮะ เยี่ยมมาก แล้วก็เอากระดูกออกไปด้วย อร่อยมากเลย โอ้หมดแล้วเหรอไม่ทันสังเกตแล้วมันน้อยขนาดนี้ แล้วกองที่เหลือนี่มันคืออะไร เอากระดูกไปทิ้งเดี๋ยวนี้นะ อยากกินไก่ไม่อร่อยตอนมีของสกปรกวางอยู่ใกล้ๆนะ ใช่แล้ว มาลองกัน
That's delicious.
โอ้มันอร่อยมาก
เอาล่ะ จะได้กินแล้ว
โอ้หมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้
What the?
โอ้บ๊อบบี้ย่าเข้าใจเธอแล้ว คุณย่าทำไมเราไม่มาขโมยไก่จากจิวกันล่ะ เธอไม่สังเกตเห็นมันอย่างแน่นอน โอ้นั่นเป็นความคิดที่เยี่ยมมาก
อะไร ไก่ของฉันอยู่ที่ไหน
Why?
นี่คือเหตุผลที่ฉันไม่ชอบกินช้าๆเลย